มานั่งล้อมผ้าพันละสารพันมีมากหมากปูปูปลา ลองได้แค่เนี้ย เอ้โอ้มันนึกเกย <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนโอเคอ่ะเราพอแค่นี้แล้วเล่นขำๆพอเดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันค่ะทุกคนอ่ะไปเริ่ม
หากูอยู่หรือ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮ่าโร้ย Makeup อันนี้เป็นรายการใหม่ชื่อรายการว่าแต่งหน้าไปกับเพื่อนสาวหรือว่าฮ่าโร้ย Makeup ต้องออกเสียงแบบนี้นะคะเบื้องหลังก่อนที่ฉันจะมาทำอันนี้จะเป็นคลิปเบื้องหลังที่แบบเฮ้ยก่อนที่จะมาเป็นมินิซีรีส์เขมจิราไม่รอด มันเป็น signature ของฉันอยู่แล้วที่จะต้องหยิบเอาเรื่องราวมาดัดแปลงแน่หลบเลี่ยงลิขสิทธิ์หลบแบบขั้นสุดมันยังไม่จบเพิ่งมา4 EP ฉันก็คิดว่ามินิซีรีส์เขมจิราไม่รอดที่ฉันจะทำอ่ะก็กะว่าจะรอให้ซีรีส์มันฉายจบก่อนแล้วจะได้รู้เรื่องราวแล้วเราก็ได้เอ้ยเอามาดัดแปลงเหมือนธี่หยดที่ฉันเพิ่งทำลงไปอ่ะแก get ปะแต่ฉันรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะทำมันแล้วฉันอยากจะ cover แต่ก็เดี๋ยวรอดูกันนะคะอันนี้ก็เรามาแต่งหน้าขำๆแล้วอาจจะเล่นละครสักนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้เราจะแต่งพ่อหมอกันก่อนนี่เดี๋ยวเราหยิบพ่อหมอก่อนอ่ะเดี๋ยวรอดูกันนะคะอ่ะมาลุคแรกนะคะเป็นพ่อครูพ่อครูก็จะมีความแบบขอบตาแบบเหมือนนอนน้อยเนาะใช่ปะแล้วก็คอยใส่แว่นดำเดี๋ยวแว่นดำฉันเตรียมมาแล้วอยู่ไหนวะนี่อันนี้แว่นดำอันนี้ก็จะเป็นรูปประคำฉันใส่ก่อนก็ได้ว่ารูปประคำ
Wow.
ปึ้ง นี่พ่อครู มีความตาน้ำตาลเพราะว่านอนน้อยอะไรอย่างนี้แล้วพ่อครูตลกมาก EP 1โผล่มาตอนเกือบจะจบเรื่องแล้วโผล่มาอะไรลูกกระเดือกค่ะเห็นลูกกระเดือก EP 1ส่งมา20นาทีพ่อหมอมาตอน2นาทีสุดท้ายเอาเถอะพ่อหมอสามารถลากสาววาที่อยู่ตั้งแต่จีนเกาหลีลากกลับมาไทยได้หมดเลยลากกลับไปตรงอุบลป่าบอกไม่อยากช่วยนะแต่ทุกรอบที่เกิดอะไรกับอียายเข็มพ่อหมอไปค่ะไปทุกที่ไปทุกที่เลยเอาเถอะเดี๋ยวฉันขออนุญาตแต่งตาก่อนพ่อหมอจะมีความตาน้ำตรงน้ำตาลปึ้งปึ้งปึ้งอย่างนี้ มีความแบบตาเปลือกตาอะไรอย่างนี้พ่อหมอน้อยก็จะดีเลยตา เราจะจิ้มสีน้ำตาลอ่อนนะกับสีน้ำตาลเข้มเลยผสมกันแล้วแต่เราไม่ได้จิ้มเยอะ เราจะค่อยๆลงไปก่อน ได้เนี่ยอันนี้ได้อยู่คิ้วพ่อหมอจะมีความสีดำดกนะสีดำดก มา ได้แหละ ได้แหละ ได้เลยเอาแค่นี้แหละเอาเท่าที่ได้ปุ๊บเราก็จะเติมสีน้ำตาลเข้มข้างในตานะเราใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มแล้วอันนี้เนี่ยใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มเลยใช้ที่เขียนแบบ เหมือนเขียนแบบตาข้างในอ่ะแก ได้เหมือนพ่อหมออยู่ปากพ่อหมอที่จะมีความสีน้ำตาลหน่อยๆไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะเข้าเดี๋ยวฉันขออนุญาตดูก่อนนะฮะ อันนี้ไม่น่าจะใช่อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ ฉันว่าอันนี้น่าจะเข้า เดี๋ยวขออนุญาต เอ้ยเข้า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 เดี๋ยวขอทาก่อน ได้อยู่ ลิปอันเนี้ยได้ เหมือน เอาทาทีล่า <laughs> แล้วขออนุญาตนะคะพอดีช่วงนี้แต่งหน้าเยอะอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็เนาะขออนุญาตนะคะ ได้ปะ พ่อหมอทำไมกูแต่งแล้ว ได้เท่านี้แหละ เอาเท่าที่ได้เอาเท่าที่ได้ เสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวเราไปเล่นละครกันพ่อหมอลุคที่สองเราก็จะมาแต่งไอ้นี่เขมจิรากันนะคะก็คือลุคของไอ้นี่น้ำปิงเดี๋ยวเราขออนุญาตเช็ด makeup พ่อหมอก่อนเพราะว่า พ่อหมอเล่นหนักอยู่เหมือนกันนะคะขอบตาอะไรอย่างเงี้ยเราลบก่อนแป๊บนึงนะคะขออนุญาตลบรูดก่อน รูภาษาใต้แปลว่าลิปนี่พอพูดถึงตัวละครน้ำปิงนะคือตั้งแต่ EP 1หัวใจกูเกือบวายค่ะกับ เอาเถอะอีเขมจิราเจอขนาดนั้นไปกูเจอในชีวิตจริงถ้ากูเจอผีบ่อยขนาดนั้นนะตาย ใครดู EP 1จะเข้าใจเจอผีทุก5วิเอาเถอะไม่พักได้หายใจที่ผีโผล่มาแล้วล่ะไม่พักได้ทำอะไรที่ผีโผล่มาล่ะเอาเถอะแต่ตลกฉากนั้นนะที่ว่านางไปบ้านเจดปั๊บแบบเจดก็พาไปบ้านใช่ไหมเสร็จแล้วปุ๊บโอ๊ยผีไอ้ลำพึงดับไฟในบ้านอะแล้วก็เจพี่สาวไอ้เจกำลังทำงานอยู่แล้วก็ไฟดับแล้วเกิดแต่กับกูอะตลกอะช็อตนั้นคือหลุดขำจริงฉากนั้นอะคือเขมจิรามันต้องมีสร้อยเหมือนแบบอันนี้ตะกรุดอะไรสักอย่างนึงอะแต่ว่าฉันไม่มีอะแกฉันก็เลยเอาเป็นสร้อยนี้แทนอะ ฉันเอาเป็นสร้อยนี้แทนก็ถือว่าแก้ขัดได้อยู่แหละอันนี้ได้อยู่ไอ้เขมจิราตั้งแต่ EP 1 EP 2 EP 3 EP 4อะไรพวกเนี้ยส่วนใหญ่นะนางจะไม่ตื่นเลยค่ะตอนกลางคืนนะยิ่งดึกนะยิ่งผีเข้าพาเดินละเมอเข้าป่าอย่าง EP ล่าสุด EP 4พาเดินเข้าป่าย้อนอดีตนู่นนั่นนี่แต่ยีแต่ชาติแต่มันมีอยู่อันนึง EP 2ที่ว่าพ่อหมอกำลังจับอีชายศอะลงหม้อยายเขมจิราเดินมาถึงเรือนพ่อหมอเลยค่ะไอ้นี่คือไอแฮปสติปกติไม่มีสตินะผีพาไปนู่นไปนี่รอบนี้มาเดินเองค่ะมาแอบฟังสรุปอีชายศหลุดจากพ่อหมอเอาเถอะร้อยวันพันปีไม่เคยตื่นเองตอนกลางคืนแถมผีเข้ารอบนี้เดินมาเองได้เอาเถอะบทนี้ตลกมากคิ้วมีแล้วเดี๋ยวปากเราเน้นชมพูอ่อนๆนิดหน่อย อันนี้ได้ปะ ได้ อุ้ยอร่อยจังอะลิปนี้อะไรวะแต่ว่าวิกอะเราจะใส่เป็นวิกนี้ คือฉันไม่มีวิกแบบน้ำปิงอะฉันเลยเอาอันนี้มาแก้ขัดไปก่อน ไม่เหมือนน้ำปิงเลยกูเหมือน <laughs> น้ำเน่า เฮ้ยพ่อหมอสวัสดีครับ <laughs> อันนี้แก้ขัดไปก่อนอันนี้ขำๆต่อไปก็เป็นบักเจดนะคะบักเจดของเรานะคะเจดอะชอบใส่ชุดแบบหลากสีมากเลยเช่นเห็นส้มบ้างฟ้าบ้างแบบลายนู้นบ้างคือเจดใส่เสื้อแบบเป็นแบบสีสันมากที่สุดแล้วอะ ในทุกตัวละครอะมีไฟอยู่ตรงนี้ซึ่งฉันมีอะไรมาเติมไฟได้ไหม ได้ ได้อยู่ได้อยู่แต่งตาเหมือนเดิมนะคะมีความแบบ น้ำตาลแต่ว่าน้ำตาลไม่ได้เยอะเท่าพ่อหมอนะ เนี่ยเจดมันก็แค่นี้เจดมันไม่มีปากชมพูมากเจด นี่บักเจ แต่ว่าเราก็จะใส่เป็นวิกนี้นะครับเพราะเจผมแบบเหมือนไว้แบบทรงมันเหล็กปะเฮ้ยบักเจด ไม่เหมือน เอาเท้าที่ไล่ เอาเท้าที่ไล่เดี๋ยวไปเล่นละครกัน ต่อไปก็จะเป็นตัวละครของลำพึงซึ่งตัวละครลำพึงนี่ฉันชอบมากนะนางโผล่มาแต่ EP 1ซึ่งนางขนลุกจริงท่อนนี้ไอ้ที่ว่าหากูอยู่หรือ
หากูอยู่รึ
กูชอบมากดูแบบเวลาเขาตัด recap มาแล้วก็ชอบดูฉากที่แบบลำพึงโผล่มาแบบเฮ้ยแบบเล่นดีด้วยภาษาแบบเอ้ยหลายๆอย่างมันแบบสีหน้าท่าทางแบบ เฮ้ยนี่แหละถูกต้องถูกนี่แหละถูก EP 4 EP ล่าสุดที่นางไปท้าทายเจ้าป่าเจ้าเขาในป่า คุณลดเกินเห็นเขาบอกว่าฉากนี้ไม่มีในนิยายแต่ว่าเขาใส่เข้ามาใน อาชีอีใน uncut ที่ว่าฉายนี่แหละเดี๋ยวเรามาแต่งลำพึงกันก่อนข้างหน้าก็จะเป็นสีม่วงฉันมีสีม่วงไหมเนี่ย <coughs> โอ้ยลำพึง โอ้ยลำพึง อีฟก่อนขอถ่ายคลิปก่อนลำพึง โดนคำสาป มันจะไม่เหมือนม่วงๆนะฉันมีแต่ม่วงเนี่ยเดี๋ยวใช้ม่วงนี้แทนก็แล้วกัน ได้อยู่แหละมันจะเป็น feel เหมือนสายฟ้าฟาดปะโอเคสบายนะต้องเป็นสีม่วงเนาะแต่ว่าฉันมีแต่ม่วงม่วงแบบใหม่แบบนี้เลยอะลำพึงก็จะมีความขอบตาดำๆโอเคมาเดี๋ยวฉันขออนุญาต blend สีดำผสมกับสีน้ำตาลเข้มไปเลยนี่ ใช่ปะใช่ นี่เห็นปะเห็นปะเราจะจิ้มสีดำก่อนแบบเอ้ยจิ้มดำแล้วก็จิ้มน้ำตาลปังๆแล้วก็น้ำดำหน่อยเพราะฉันไม่อยากให้มันดำเกินแบบนั้นแบบเอ้ยบางทีถ้ามันดำเกินมันก็จะดูตลกเหมือนหมีแพนด้าไปเกินไงแกเข้าใจปะมันจะไม่ดำไปเลยมันจะมีความแบบมีไอไรหน่อยนี่ น้ำตาลหน่อยๆแล้วก็ปึ้งปึ้งปึ้งดำปิดท้ายแล้วก็เคาะทีหนึ่งปั้ง นี่มันมีความแบบนี้ นี่ได้โอ้ เหนื่อยอ่ะกูต้องแต่งหน้าแบบนี้ด้วยเหรอ เรานี้หน้าดำไปเลยเดี๋ยวเราลองนี้ว่าถ้าสมมติว่าเรา เบลนดำแบบนี้มันจะเป็นยังไงคือลงทุนขนาดนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ <laughs> กูไม่เหมือนเลย เอาเท่าที่ไล่เป็นการวาดลวดลายนะคะนะก็มีความแบบเอ้ย สีม่วง ม่วงไหน หากูอยู่หรือโว้ยเหมือนอยู่ก็เราเติมแบบเป็นพวกแบบสีม่วงเข้มอะไรตรงนี้อะไรเงี้ยอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยไวโอเลตอะไรเงี้ยแล้วก็เติม blend ไปเนี่ยมี feel แบบลอยๆอะไรอย่างงี้เติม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 ไปก่อนเอาเท่าที่ได้นี่เหมือนอยู่นะกูว่าลำพึงแต่งเหมือนสุดละไอ้วิผู้ชายก็เอาเท่าที่ได้นี่ลำพึง มันจะมีความแบบ เส้นแบบอุ้ย ขนลุกนะเหมือนเด๊ะเดี๋ยวไปเล่นละครก่อนนะคะโอเคเดี๋ยวเจอกันค่ะทุกคน
นี่พ่อหมอช่วยหนูในตอนนี้มีเจ้ากรรมนายเวรมาจากไหนไม่รู้นี่มันตามรังควานหนูนี่ พวกมันมากันแล้วใครมาพ่อหมอนี่ตี 3แล้วใครอีมาแล้วหน้าน่ะด้านหลังงั้นหันหน้าไปเตยอีเคยนู้ทางนู้นนู้ ข้างหลังลูกช้างเหรอ ไงเข็ม เอ้บักเจเดี๋ยวอีโดนหวายแต่เดี๋ยวนู้มันมากันแล้วนู้หยอกเข็มนิดนึงฮะอะไรข้างหลังเหรอฮะ หากูอยู่หรือผีแก่ตามมาแล้วอ่ะพ่อหมอพ่อหมอช่วยด้วยนะส่งอ้าเด็กคนนั้นมาให้กูเสียดีๆแล้วกูจับปล่อยทุกคนไป ส่งอ้าเด็กคนนั้นมาให้กูเสียดีๆแล้วกูจับปล่อยทุกคนไป มึงสิปล่อยกูไม่ปล่อยกูแค้นทำไมกูต้องปล่อยกูแค้นกูแค้นของกูมาส่วนโพกูมาบอกให้กูลองชิมกูไม่ชิมมันก็ขยักขยอกูอย่างนั้นกูก็เลยมาเป็นเจ้ากรรมนายเวรมันเนี่ยกูไม่ปล่อยกูแค้นนะถ้าไม่ปล่อยเดี๋ยวเจอกันค่ะอ๋อ 1-1ไม่ล่ะมาดิมาอีเวนต์45 บาท4 อัน103เพลงน่ะ รับไม่ได้มันรู้ได้ไงวะ <laughs> คิดว่ากูไม่รู้เหรอกูเห็นมึงไปซื้อวันนั้นน่ะ นี่มันเยอะจริงผีตัวนี้เอาไงดีเข็มพ่อหมอสู้มันไม่ได้เลยแถมแพ้อีกในเมื่อพ่อหมอทำอะไรไม่ได้งั้นเดี๋ยวเข็มไปเองไม่นะเข็มยาปล่อยเข็มไปเถอะนะเจดทุกเรื่องราวเข็มต้องเป็นคนจบเองมันเกิดเป็นเพราะตัวเข็มพ่อหมอกับเจดต้องมาลำบากก็เพราะว่าตัวเข็มเพราะฉะนั้นให้เจด เรื่องราวทั้งหมดที่ทุกคนต้องมาลำบากเป็นเพราะตัวเข็มเองเพราะฉะนั้นเข็มจะเป็นคนจบเรื่องนี้เองฝากทุกคนด้วยนะเจดเข็มยา พ่อครูมึงยังทำอะไรกูไม่ได้เลยแล้วเด็กไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมเช่นมึงจะทำอะไรกูได้อย่างนั้นหรือ กินมาแล้วนะโอ้โหไอ้เข็มเลือดเกินผีสิ้นฤทธิ์เลยอ่ะสเกลพลังมึงเลือดไปปะ <laughs> เป็นเจ้ากรรมนายเวรกูจะแถไม่รู้เลยว่ากูไม่แปรงฟัน มึงคิดว่ากูจะปล่อยพวกมึงไปง่ายๆอย่างนั้นหรอ ฮะฮะ กูอาจเจอทั้งป่าช้าพวกมึงเจอกูแน่ อ๋อเหรอ
เสร็จแล้วค่ะทุกคนโอ้โหสภาพมอมมากวันนี้โอเคก็ถือว่าเป็นรายการแรกของช่องที่แบบมาทำอะไรแบบนี้ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะก็ชอบกันไหมก็ถ้ามีอะไรอยากให้ปรับเปลี่ยนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะก็จะได้เอาไปปรับอะไรอย่างนี้ก็ทำคลิปแรกเนาะก็มีอะไรก็ช่วยจูนฉันกันหน่อยอะไรอย่างนี้แนะนำได้นะคะก็เดี๋ยวเอาไปปรับเปลี่ยนให้มัน เป็นคอนเทนต์ที่ดีขึ้นในอนาคตก็ประมาณนี้นะคะทุกคนไปก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็ รอดูว่ามันมีอะไรน่าทำหรือเปล่าก็เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะคะฝากติดตามด้วยนะคะมินิซีรีส์เรื่องใหม่ในอนาคตเขมจิราไม่รอดจะมาตอนไหนก็ไม่รู้นะคะโอเคค่ะ บาย